สุดยอดคนดวงดีประจำสัปดาห์นี้นะ อาจารย์ก็เตรียมไว้ให้ หกลัคนาเหมือนเดิมนะครับ ลัคนาแรกก่อนเลยลัคนาเมษ ชาวเมษเนี่ยนะ โดดเด่นเพราะดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนการเงินโคจรเป็นเกษตราธิบดีได้ ตำแหน่งที่มีกำลังมากเลยโดดเด่นเลยนะอะไรถ้าการเงินดีทุกอย่างก็ดีหมดแล้วมีความสุขแฮปปี้นะ ลัคนาที่สองครับลัคนา กัน ชาวลัคนากันอย่างที่บอกนะดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนการเงินและเข้าเป็นเกษตรอีกโอ้โหนะมีโอกาสมีโชคมีลาภนะสบายใจเลยนะไปซื้อหวยกันดีๆนะโดดเด่นนะเอาลัคนาที่สามนะครับ ลัคนามีนนะ ชาวลัคนามีนเนี่ยก็โดดเด่นนะมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาในการเดินทางต่างถิ่นต่างที่นะฉะนั้นชาวมีนถ้าอยากดีๆเป็นสุดยอดคนดวงดีประจำสัปดาห์อย่างที่บอกให้เดินทางต่างจังหวัด ย้ายที่เดินทางไปทำบุญเอออย่างนี้เลยนะอ่ามันจะได้ดีนะ
พิธีพิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พิธีผูกดวงมหาฤกษ์ตัดเคราะห์หนุนดวง ส่งเสริมชะตาเร่งโชคลาภและความสำเร็จที่ปรารถนา เสริมอำนาจวาสนาบารมี พร้อมลำดับขั้นตอนพิธีตัดเคราะห์ต่อชะตา ขอขมากรรม ขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวร ส่งเสริมวาสนา เร่งความสำเร็จ พลิกดวงชะตา เปิดทางให้พบเจอตัวช่วย ผู้อุปถัมภ์นำพาสู่ความสำเร็จที่ปรารถนา พร้อมบทสวดพุทธคุณที่เข้มขลัง และมหาฤกษ์พิธีหนุนดวงเฉพาะบุคคล ในชุดประกอบไปด้วย เทียนมหาฤกษ์สะเดาะเคราะห์ เทียนมหาฤกษ์บารมี เทียนมหาฤกษ์โชคลาภโภคทรัพย์ และเทียนชัยมหาฤกษ์ราชาเจ้าทรัพย์ ทำพิธีสองครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามวันเวลามหาฤกษ์มงคลราชาเจ้าทรัพย์ที่กำหนดให้ ด้วยการผูกดวงชะตาวางลัคนาเฉพาะบุคคล สนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โอเพนดาว หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
เอาต่อไป ลัคนาที่สี่ครับลัคนา ธนู นะชาวธนูเนี่ยดาวพระศุกร์เนี่ย โคจรเข้าเรือนลาภะนะ เป็นเกษตรในเรือนลาภะอลิเป็นลาภะนี่แปลว่าจะถูกหวยเลยนะเออแล้วพอเป็นเกษตราธิบดีนั่นหมายถึงหนักแน่นมั่นคงมีกำลังชาวธนูเนี่ยเตรียมซื้อหวยดีๆนะครับมีโอกาสมีโชคมีลาภใหญ่ด้วยนะเอาลัคนาที่ห้าลัคนากุม นะ ชาวลัคนากุมเนี่ยนะครับ ถือว่าโดดเด่นนะเนื่องจากพระศุกร์เสริฐเข้าเรือนสุภะสุภะหมายถึงความบริบูรณ์ของชีวิตนะพอมีความบริบูรณ์เป็นเกษตรนั่นหมายถึงชาวลัคนากุมในสัปดาห์นี้ จะมีข่าวดีมีความสุขความสบายใจเลยนะอ้าวลัคนาสุดท้ายครับลัคนาพฤษภ โดดเด่นทีเดียวชาวลัคนาพฤษภเนี่ยนะคือดาวประจำตัวเข้าเป็นเกษตราธิบดีนะแล้วไปถึงนะไปถึงกับดาวพฤหัสด้วยโดดเด่นมากนะมีโอกาสดีๆมากมายในสัปดาห์นี้นะครับ
คัมภีร์เสริมดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาสตร์วิชาความรู้ที่ควรค่าแก่การศึกษา รู้ก่อนแก้ไขก่อน วางแผนความสำเร็จได้ก่อนใคร ความรู้เรื่องโฉลกมงคลของตนเอง พร้อมรู้เรื่องดวงตลอดทั้งปี เคล็ดลับการเสริมดวง การไหว้ขอพรองค์เทพ การจัดหิ้งพระให้ถูกโฉลก การแก้ดวงที่ต้องทำตลอดชีวิต ทุกลัคนา มีตัวช่วยตัวเสริมดวงย่อมดีกว่าไม่มีอย่างแน่นอน สนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว